ชีวิตในปรโลกนั้น เป็นอยู่ได้ด้วยบุญ ถ้ามีบุญมากก็มีความสุขมาก ถ้ามีบุญน้อย ความสุขก็ลดน้อยลงไปตามส่วน ขึ้นอยู่กับกำลังบุญ ว่ามีมากหรือน้อย ดวงบุญในตัวเล็กหรือใหญ่ ถ้าดวงบุญในตัวโตใหญ่ นอกจากจะมีความสุขมากแล้ว ระยะเวลาในการเสวยผลบุญก็ยาวนานอีกด้วย เวลามีสุขก็สุขนาน แต่ถ้ามีทุกข์เพราะบาปส่งผล ก็ทุกข์กันยาวนานเช่นเดียวกัน เราจะเปรียบเทียบกันไม่ได้เลย กับเวลาที่เราอยู่ในโลกมนุษย์นี้ ซึ่งเวลาสุข ก็สุขเพียงชั่วครู่ ทุกข์ก็ทุกข์เพียงชั่วครู่ แต่ในปรโลกนั้น ระยะเวลายาวนานมากทีเดียวนะจ๊ะ ปริมาณก็แตกต่างกันมาก ฉะนั้น เมื่อพวกเราทราบกันอย่างนี้แล้ว ก็อย่าได้ประมาทในชีวิต ให้อดทนสร้างบารมีกันไปในชาตินี้ ทั้งทานศีลภาวนา อย่าขาดแม้แต่วันเดียว เพราะไม่ช้าเดี๋ยวก็หมดเวลาแล้ว ภพชาติต่อไป เราจะได้มีแต่ความสุขตลอดเส้นทาง ของการสร้างบารมี จนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในขุททกนิกาย มหานิเทศว่า ทิฏฐิ ที่กำหนด เพื่อเกิดในภพน้อยและภพใหญ่ ย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้มีปัญญา ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนๆในโลก เพราะบุคคลผู้มีปัญญา ละมารยา และมานะได้แล้ว เป็นผู้ไม่มีกิเลส เครื่องเข้าถึง จะพึงไปด้วยกิเลสอะไรเล่า ทิฏฐิมานะความอวดดื้อถือดี ถือเนื้อถือตัวจัด เป็นประดุจกำแพงที่ตั้งตระหง่านอยู่ภายในใจ คอยกางกั้นคุณธรรมและความดีงามทั้งหลาย ไม่ให้เจริญงอกงามขึ้นในจิตใจ คนที่มากไปด้วยทิฏฐิมานะนั้น มักเป็นผู้ที่ว่ายากสอนยาก เพราะมีความถือตัวจัด คิดว่าตนเองเก่งกว่าผู้อื่น ดีกว่าหรือประเสริฐกว่าผู้อื่น เมื่อความคิดเช่นนี้เกิดขึ้นแล้ว การอ่อนน้อมถ่อมตน ที่จะยอมรับฟังคำแนะนำพร่ำสอนจากผู้อื่น จึงเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ความรู้และคุณธรรมภายใน ก็ไม่เจริญงอกงาม มีแต่จะยิ่งพอกพูนความเห็นผิด และความถือตัวจัดให้หนาแน่นมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเราจึงต้องมีสติ คอยสอนตัวเองว่า อย่าเป็นผู้ว่ายากสอนยาก มากไปด้วยทิฏฐิมานะ ใครเป็นอย่างนี้ ก็ให้รีบปรับปรุงแก้ไขเสียนะจ๊ะ และสำหรับวันนี้ หลวงพ่อก็มีเรื่องราว ที่เกี่ยวกับการถือทิฏฐิมานะ ในเรื่องชาติตระกูล มาเล่าให้ลูกๆได้รับฟังกัน เรื่องก็มีอยู่ว่า สมัยหนึ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงมีพระประสงค์ ที่จะทำการสนิทสนมคุ้นเคย กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงรับสั่งให้ราชบุรุษ ส่งสาร ไปยังศากยราชตระกูล เพื่อขอพระธิดามาเป็นมเหสี ของพระองค์ แต่พวกเจ้าศากยราช กลับเกรงว่า ราชตระกูลของตน จะไม่บริสุทธิ์ เพราะการเจือปนกันระหว่างราชวงศ์ จึงส่งพระนางวาสภคติยา พระธิดาของพระเจ้ามหานามะ ซึ่งเกิดจากหญิงรับใช้นางหนึ่งไปให้ ฝ่ายพระเจ้าปเสนทิโกศล เมื่อได้พระธิดามาแล้ว ก็ทรงปลาบปลื้มพระทัยว่า พระองค์จะได้เกี่ยวดองเป็นเครือญาติ กับพระผู้มีพระภาคเจ้า และได้สถาปนาพระธิดาไว้ ในตำแหน่งอัครมเหสี ต่อมาไม่นาน พระมเหสีก็ได้ให้กำเนิด พระโอรสพระองค์หนึ่ง ก็ยิ่งทำให้พระราชาปีติโสมนัสมากยิ่งขึ้น ทรงรับสั่งให้พระราชทาน เครื่องอุปกรณ์ต่างๆพร้อมทั้งราชทรัพย์มากมาย ต่อมาภายหลัง เมื่อพระราชาล่วงรู้ความลับว่า พระมเหสีของพระองค์นั้น เป็นลูกของหญิงรับใช้ ในศากยราชตระกูล จึงทำให้พระองค์ทรงกริ้วมาก ถึงกับรับสั่งให้ปลดพระมเหสี ออกจากตำแหน่ง และให้ริบเครื่องราชทุกอย่าง อนุญาตให้เพียงเครื่องนุ่งห่ม ของหญิงรับใช้ พร้อมกับรับสั่ง ให้พระนางกับพระโอรส อยู่ในฐานะของคนรับใช้เท่านั้น พระบรมศาสดา ครั้นทรงทราบเรื่องที่เกิดขึ้น และต้องการจะให้พระราชา ทรงเบาพระทัย จึงเสด็จไปหา และตรัสกับพระองค์ว่า มหาบพิตร พระนางวาสภคติยานี้ เป็นพระธิดาของพระราชา ทรงเสด็จมาก็เพื่อพระราชา และสายพระองค์ผู้เป็นพระราชานั่นเอง จึงมีพระโอรส ดังนั้น พระโอรสนั้น จึงควรได้เสวยสิริราชสมบัติ อันเป็นของพระบิดา แม้พระราชาในอดีต เมื่อได้โอรส ในครรภ์ของหญิงหาฟืน ผู้เป็นเพียงภริยาชั่วคราว ก็ยังทรงพระราชทาน ราชสมบัติให้กับพระโอรสเลย จากนั้นจึงทรงนำอดีตนิทาน มาตรัสเล่าให้ฟังว่า ในอดีตกาล พระเจ้าพรหมทัต ทรงครองราชย์ในนครพาราณสี วันหนึ่ง พระองค์ได้เสด็จออกล่าสัตว์ในป่า ทรงทอดพระเนตร เห็นหญิงเก็บฟืนนางหนึ่ง ซึ่งกำลังตัดฟืนไปพลางร้องเพลงไปพลาง เพียงแรกเห็นเท่านั้น ก็เกิดจิตปฏิพัทธ์ รักใคร่ขึ้นมาอย่างจับใจ จึงได้ร่วมอภิรมย์กับนาง ขณะนั้น นางได้เกิดบุพนิมิตขึ้น แล้วรู้สึกหนักอึ้งขึ้นมาในท้อง เหมือนกับว่าในท้อง เต็มไปด้วยก้อนเพชรมากมาย จึงเกิดความมั่นใจว่า ตนเองจะต้องตั้งครรภ์อย่างแน่นอน จึงได้กราบทูลให้พระราชาทรงทราบ ถึงการเกิดบุพนิมิตนั้น พระราชาจึงมอบแหวนไว้ เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ แล้วตรัสว่า ถ้าหากคลอดเป็นลูกหญิง ก็ให้ขายแหวนนี้ แล้วนำทรัพย์มาเลี้ยงดู แต่ถ้าหากเป็นลูกชาย เจ้าจงนำลูกของเราไปยังราชนิเวศ พร้อมกับแหวนวงนี้ ครั้นตรัสแล้วก็เสด็จจากไป ต่อมาไม่นาน นางก็ให้กำเนิดบุตรชาย และการเลี้ยงดูเป็นอย่างดี เมื่อลูกชายโตขึ้น